ครับวันนี้ปล่อย ลูกสาวคนเล็กล่าสุดออกมาเดินเล่นนะครับ พี่มันนีบอกว่าตั้งชื่อให้น้องทองหยิบ เป็นลูก KF31 นะฮะกับแม่ SYC76 นะครับก็ได้ลูกส่งลูกเป็นสีแดงนะครับ ลูก KF31 แม่เทา ดูคลอดก่อนกำหนด นะครับกำหนดวันที่ 9 คลอดวันที่ 5 ครับ คลอดก่อนกำหนด 4 วัน ก็บวกลบ 5 บวกลบ 10 มีเล็มหญ้าด้วย ได้ 3 วันแล้วนะครับ ลูกสาวของ KF31 ดูว่าเป็นยังไงนะ ก็เรื่องสีโอเคนะครับ ส่วนเรื่องรูปทรง ต่างๆ ก็ ท่านผู้ชมก็ช่วยคอมเมนต์ครับว่า เป็นยังไง นะครับว่าเนื้อหนังเป็นยังไงบ้าง สีผ่านนะครับ เพศก็ผ่านนะครับ ได้เพศเมีย ยังกินนมไม่ค่อยเก่งนะครับตัวนี้ต้องหานมยังไม่เก่งเหมือนพี่ๆ อาจจะเป็นกับคลอดก่อนกำหนดหรือว่า ตอนคลอดมาตกคอพับเลยนะครับถ้าท่านเห็นในคลิป ที่ลงผ่านไป วันคลอดเจ้าของไม่อยู่นะครับได้ ฟาร์ม วัวคอกวัวข้างๆนะมาช่วยดูให้ถ่ายคลิปไว้ให้ดู ปล่อยแม่เขาออกมาออกกำลังกาย นะครับแม่ก็วันนั้นก็ <coughs> คลอดประมาณ 5 โมงเย็นครับ 5 โมงครึ่งครับ 17:30 น.แล้วก็รกค้างครับรกไม่หลุดนะครับ ออกมาได้ครึ่งหนึ่งหย่อนตรงเตงตรงเตง รกค้าง ตอนเช้าก็ได้ให้หมอมาดึงมาล้วงออกให้แล้วก็ฉีดยาปฏิชีวนะ ล้างมดลูก ก็รอดูต่อไปนะครับว่า จะเป็นยังไง แม่เขาก็เลยเพลียๆหน่อย นะครับวันนั้นว่าไม่ได้นอนทั้งคืนเขาเบ่งรกทั้งคืนเลยครับวันนั้นนอนเฝ้า ก็เลยซูบนิดนึง วันนี้ก็เลยให้ออกมาปล่อยออกมา เล็มหญ้าออกกำลังกายพาลูกมาออกกำลังกายเพื่อลูกจะได้แข็งแรงเร็วๆ นะครับ เนื้อหนังเป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมครับลูก KF31 ก็ย่นดีนะฮะ สีโอเคเลยนะครับถ้าได้เทียบจากแม่เทา ได้ให้ชมดูชัดๆ เนี่ยนะครับ ลูกสาว KF31 นะครับส่งลูก นะครับกับแม่เทาส่งลูกก็เป็นสีแดง ได้ตัวเมียด้วยนะครับ ก็เป็นความโชคดีของลัลรลิลฟาร์มของเรานะตัวเมียเราว่าเราต้องการขยายฝูงขยายคอกตอนนี้ ก็ได้สมดังใจมองเห็นนะครับ <laughs> หัวนม ข้างนี้ไม่เคยโดนดูดเลยนะครับ ก็กลัวอักเสบ กันใดมีวิธีการ จะให้ลูกดูดนมฝั่งนี้ นะครับแนะนำทางฟาร์มด้วยนะครับว่าช่วยคอมเมนต์ว่าต้องทำยังไง หัดเล็มหญ้าละ แข้งขาก็ใช้ได้นะครับ โอเคขาใหญ่ นะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้เขาดื่มนมดูดนมยังไม่ค่อยได้นะ ก็ต้องรอดูกันยาวๆนะ ครับเนื้อแข้งขาใหญ่นะเนื้อย่นหนังย่นนะฮะ เนี่ยครับ ดูดนมยังไม่เก่งนะไม่เหมือนตัวอื่นที่ผ่านมาของฟาร์มเรานะครับดูดนมเก่ง ขาอ่อนแรงแล้วนอนแล้ว ขายาว ก็รอดูผลรอชมผลงานต่อไปนะครับ FC ลัลรลิลฟาร์ม เราจะอัปเดตสถานะเรื่อยๆนะครับฝากติดตามด้วยนะครับลูก น้องทองหยิบนะตอนนี้พี่มันมีบอก ลูกสาว ลูกของแม่ SY 476แล้วก็พ่อ KF31 นะครับ ตัวล่าสุดของฟาร์มทางฟาร์มเรานะครับ ก็เดี๋ยวอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ นะครับก็ ลาท่านผู้ชมไปก่อน นะครับโดยถ้ากินหญ้าแบบนอนกิน ครับสวัสดีครับ